ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาพามาดูเกมที่เป็นเกมยอดฮิตแทบจะเป็นติด top สิบ หรือว่า top สาม ของโลกใบนี้เลยนะสำหรับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฮะนั่นก็คือ Final Fantasy สิบสี่ฮะก็เอาจริงๆแล้วผมก็เป็นแฟน Final ตัวยงนะตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้ว ซึ่งตัว Final สิบสี่ ออนไลน์เนี่ย ผมก็ลองโหลด Free Trial มาลองเล่นดูฮะเมื่อหลายปีก่อนนะก็คือเกม Final เนี่ยคุณภาพบอกเลยว่าคับแก้วมากฮะก็ต้องบอกว่าทำไมมันเป็นเกมที่ที่มีความนิยมอยู่ฮะทั้งทั้งที่เปิดมานานแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเกมแนวออนไลน์เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ออนไลน์เนี่ย top ที่ติด top top ลมบนของโลกใบนี้เนี่ยฮะก็จะมีอยู่ณปัจจุบันที่ที่เขาจัด tier จัด rank มานะก็จะมีเกม World of Warcraft อันนี้อันดับหนึ่งนะที่มีคนเล่นออนไลน์เยอะที่สุด แล้วก็อันดับสองน่าจะเป็น Guild Wars ภาคสองแล้วก็อันดับสามนี่ก็จะเป็นนี่ฮะ Final Fantasy สิบสี่ ออนไลน์เดี๋ยวผมพามาดูหน้าเว็บก่อนนะ คือ Final Fantasy เนี่ยฮะมันเป็นเกมไม่ใช่ Pay to win นะ ไม่ใช่เติมแล้วก็แล้วคุณจะเก่งนะเกมนี้ เกมนี้คือคือเป็นเกม Community ฮะ เป็นเกมแบบว่ากลุ่มปาร์ตี้ในการเป็นเป็นเน้นในการเล่นกับผู้เล่นหลายคนมากกว่าที่จะเติมตังค์แล้วโหดฮะ เป็นเกมที่เน้นหาของคล้ายๆกับ World of Warcraft ฮะ คุณจะเก่งได้คุณต้องไปฟาร์มลงดันอะไรประมาณนี้หรือว่า craft ของณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย Final เปิดมาแล้วสิบปีฮะผู้เล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเอาคิดดูว่าเยอะไม่เยอะวันหนึ่งเนี่ย on เยอะมากครับเป็นแสนนะในแต่ละเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเนี่ยคือแทบจะเต็มตลอดฮะถ้ายิ่งช่วง prime time หรือว่าช่วงกลางคืนช่วงตอนเย็นอย่างเงี้ยฮะคือต้องรอคิวเข้าเกมอะแล้วก็อาชีพเยอะมากฮะไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพรองดูฮะเพียบฮะอาชีพหลักๆมีประมาณ สิบเก้า อาชีพ อาชีพเสริมเนี่ยเพียบเลยไม่ว่าตกปลา craft ของเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็น fanboy อะไรขนาดนั้นที่จะรู้ข้อมูลเยอะเพราะเกมนี้ข้อมูลมันเยอะมากฮะแล้วก็มันจะมีแบบว่าให้ลองผู้เล่นลองทดลองเล่นนะแบบ free trial ก็ก็จะเป็นแบบว่าเป็นภาคธรรมดาฮะที่ไม่ใช่ภาคเต็มของมันนะที่ว่าเรียกเป็นภาคเพราะว่า Final Fantasy เนี่ยเขามีภาคของเขาฮะเนี่ยไล่ตั้งแต่นี่เลยฮะโอ้หลายภาคอยู่นะถ้าซื้อครบชุดนี่น่าจะมี สองสามพันนะแต่ว่าซื้อครบชุดเนี่ยก็คือซื้อแล้วซื้อเลยฮะถามว่ามีเกมมันมีเติมในเกมไม่มีฮะแต่ว่าเติมซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ฮะพวกไอ้แฟนซีพวกสัตว์ฉี่ที่บินได้สัตว์ฉี่อะไรประมาณนี้ฮะจะเป็นแฟชั่นซะมากกว่าฮะของเติมไอ้ระบบเกมค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ละเอียดยิบเลยฮะ เยอะมากๆถึงมากที่สุดเนี่ย แล้วผมมาให้ดูเซิร์ฟแล้วก็นี่ฮะเซิร์ฟตอนนี้มีสี่ภูมิภาคฮะมีโอเชียเนียเป็นออสเตรเลียฝั่งเอเชียเราส่วนใหญ่ก็จะเล่น Japan กันนะยุโรปก็จะเล่นเซิร์ฟยุโรปยุโรปมีสองเซิร์ฟนะเดี๋ยวกดเข้าไปดูนี่ฮะแล้วก็แยกแยกเซิร์ฟย่อยอีกต่างหากนะอเมริกาสี่เซิร์ฟฮะแล้วก็แยกเซิร์ฟย่อย Japan ก็มีสี่เซิร์ฟฮะก็แยกเซิร์ฟย่อยของผมมีอยู่สองเซิร์ฟที่เคยสร้างเล่นไปฮะคนไทยส่วนใหญ่จะอยู่นี่ฮะ Elemental ฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ตัวที่ผมเล่นไปเมื่อก่อน จริงๆผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งก็ผมเล่นตัวนินจาฮะ น่าจะเวลประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เกมนี้เนี่ยจะเริ่มแบบจริงจัง น่าจะเริ่มตอนที่เลเวลประมาณ ห้าสิบฮะ เดี๋ยวผมให้ดูการสร้างตัวละครนะ ก็มันจะเป็นแบบว่าเลือกเผ่าได้นะ เลือกเผ่าทั้งชายและหญิงปรับได้หมดนะ ปรับหน้าจับตาได้หมด ค่ายนี้เนี่ยเขามักจะ ตั้งชื่ออะไรของเขาเองฮะ อันนี้เป็นเผ่าคนแคะแต่ว่าเป็นหูเอล ตั้งชื่อว่าเป็นลาลาเฟลฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเผ่าสัตว์ที่มีหางเดี๋ยวเราดูตัวตัวผู้หญิงอ่ะ อันนี้เป็นเผ่ากึ่งสัตว์ อ่า อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเผ่าที่ว่าเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า พวกเผ่ากึ่งปีศาจที่ว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ อูล่าเนี่ยน่าจะเป็นพวกพายน้ำฮะ ดูมันมีครีบ มีครีบที่หูด้วย อันนี้ง่ายฮะ เอล เอเลเซน อันนี้เป็นเผ่ามนุษย์ฮะ ส่วนเผ่าอสูรแล้วก็หูกระต่ายนี่ก็ต้องซื้อตัวเต็มมาฮะ ก็ตอนที่สร้างมันสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอาชีพให้เลือกอีกต่างหากฮะ อาชีพไม่ได้เขียนแบบว่าในวิสาหรือว่าอะไรก็จะเขียนอะไรประมาณคัดนี่ฮะ เทอร์มาทูอะไรประมาณสักอย่างนี่ฮะ แล้วก็เราค่อยไปหาข้อมูลว่าเลเวลเท่าไหร่เราจะไปเปลี่ยนคลาสได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้ไปดูในตัวเกมอะ The World Country Full ฮะ นั่นก็คือผมต้องรอคิวฮะแปดคิว เดี๋ยวรอไม่นานแปดคิวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เข้าฮะ ด้วยความเป็นซีรีส์ของ Final ฮะ ความละเอียดของในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมอนบอสหรือว่าตัวละครเราเนี่ยแหละเขาใส่ texture รายละเอียดโอ้โหโคตรดีนะ ผมว่าดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ movement detail มอนอย่างเงี้ยฮะ ผมให้ดู detail ตัวละครนะนี่ อันนี้ผมเป็นลาลาเฟล ชื่อนี่ก็ต้องตั้งตั้งเป็นชื่อจริงนะ ต้องมีเป็นชื่อจริงกับนามสกุลนะ <laughs> ผมเป็นลาตีนาจาตัวเด็ก เป็นนักเวท ข้อดีของเกมนี้ก็คือเราสามารถสร้างตัวละคร แค่ตัวเดียวแต่สามารถเล่นได้ทุกอาชีพฮะ เล่นได้ทุกอาชีพจริงๆฮะ แต่ว่า สมมติตอนนี้ผมเป็นนักเวทใช่ไหม ผมจะเปลี่ยนมาเป็น เดี๋ยวผมอาจจะเอาตัวนี้เนี่ยไปเล่นนินจาฮะ ผมดูให้ดู detail เมืองดูดิ ละเอียดยิบเลยฮะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสพอดีเขาเขาใส่หิมงหิมะเข้าไป จริงๆเมืองนี้เป็นเมืองทะเลทรายนะ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ ผมให้ดูการ movement ก่อนนะ อันดับแรก อะไรเล็กๆน้อยๆเขาใส่มาหมดฮะ ดูฮะ นี่เกมนี้มันมีกระโดดได้นะ แล้วดูตอนกระโดดตอนลงเขาจะกางขาด้วย น้องน้องจะกางขาด้วยเห็นไหม ดูดิ ดูการวิ่ง movement การวิ่ง อันนี้มารีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวถ้าผมจะเล่นจริงจัง ผมอาจจะได้ซื้อ เกมนี้เป็นเกมสังคมนะ ถ้าจะไป ลงดงลงดันไปคนเดียวไม่ได้ฮะ ต้องไปเล่น ต้องไปกันเป็นตี้ฮะ ไม่ใช่ว่าไปลงคนเดียวไม่ได้นะ แต่ว่ามันไปลงเป็นตี้สนุกกว่าสำหรับเกมนี้ เพราะว่ามันจะแยกอาชีพกันอย่างชัดเจนนะ แล้วก็แต่ละอาชีพก็จะเด่นแตกต่างกันไป ก็เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปอะฮะ ต่อจากเมื่อกี้ที่ว่าตัวละครเราสามารถเล่นได้ทุกอาชีพก็คือตอนนี้ผมยังไม่มีตัวนี้ฮะโซคิตันก็คือเป็นลูกแก้วอาชีพผมยังเป็นคลาสแรกอยู่นะครับคลาสคลาสของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนต่อเป็นพวก wizard ฮะจะ wizard ก็จะแยกอีกก็จะเป็นพวกนักเวทนั่นแหละฮะสาย damage ที่แรงที่สุดในเกมแล้วก็มันจะได้ลูกแก้วโซคิตันมา ซึ่งไอโซคิตันเนี่ย ถ้าผมจะไปไปเล่นนินจาผมก็ต้องไปเข้า guild master Rogue ก่อนก่อนจะเป็นนินจาอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็เขาพอจะเป็นนินจาเขาจะให้ลูกแก้วโซคิตันนินจามาอย่างเงี้ยตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้ผมตอนนี้ผมยี่สิบแปดใช่ไหมถ้าผมจะไปเล่น Rogue ใหม่เนี่ยมันจะให้เราเป็นเลเวลหนึ่งใหม่เลยนะแต่ว่าก็เป็นตัวละครเดิมชื่อเดิมฮะนี่คือคือข้อดีของเกมนี้ฮะ ผมให้ดู บรรยากาศนอกเมืองที่มีมอน นี่คือมอนตัวเล็ก เดี๋ยวให้ดูมอนตัวใหญ่ๆดีกว่า texture มอนมันเขาทำละเอียดนะ นี่เต่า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 ไปดูเต่าฮะ แสงเสริงจัดได้ดีฮะนี่ดูเต่าอะ ดู texture เต่านี่ก็ เลเวลสิบสองเองนะ มันเป็นตัว elite นะ ในช่วงแรกๆอ่าเดี๋ยวลอง ลองสู้กับมันดูฮะเอาใส่ไฟสองเลย ดูการไล่เวทโชว์ ผมไม่ได้มาป้ายยาหรือว่าอะไรนะ ก็ผมไม่เคยเล่นเมื่อหลายปีก่อนแหละแต่ก็ลองโหลดมาเล่นดูเพราะว่าผมชอบเกม Final อยู่ละในในในเครื่องผมนี่ก็จะมี Final เจ็ด Final แปดอย่างเงี้ยผมก็เล่นแบบของผม แต่ว่าก็ไม่ได้อัดคลิปลงอะ Blizzard สองยิงโซโอ้ skill สวยอะ แต่ว่ายิงเบาจังวะจริงๆเลเวลนี้น่าน่าจะยิงทีเดียวตาย อีกไอดีนึงเนี่ยผมเล่นนินจาฮะ แล้วก็ผมก็จำได้ว่ามันต้องไปเป็น Rogue ก่อนไม่ได้เล่นนานนะมันเข้าร่วมได้แต่เลเวลสิบนะพวกไออาชีพรองเนี่ย ก็เนื้อเรื่องค่อนข้างดีสำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องและอ่านภาษาอังกฤษออกนะช่วงแรกๆอ่ะช่วงถ้า free trial เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่สามเมืองให้เรา ไปทำภารกิจเรื่อยๆภารกิจหลักภารกิจรองอย่างเงี้ยพอถึงภารกิจเลเวลยี่สิบเราก็สามารถร่วมกลุ่มเข้า company หรือว่าเรียกโจโกโบออกมาได้จะได้มีสัตว์ฉี่ เขาบอกว่าผมอยากเป็นอยากเป็น Rogue job หรือเปล่าอยาก Rogue unlock แล้วฮะ Changing Card เนี่ยเขาก็มีแนะนำเรานะ บาง quest มันจะขึ้นแดงนี้มันกดรับมันได้มันน่าจะให้เรา ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปฮะซึ่ง ดูแล้วมันน่าจะให้เราใส่มีดสั้นเข้าไป ที่เขาให้มาเมื่อกี้ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปชึบ น่าเรียบร้อยแต่ว่าใส่เสื้อใส่เสื้อเมื่อกี้ของเราไม่ได้นะ ที่มันเป็น class item level หกเห็นไหมพอเป็น Rogue ปุ๊บเลเวลเราเปลี่ยนเป็นเลเวลหนึ่งเลยฮะ ถ้าเราเปลี่ยนอาวุธมาเป็นคาถาเหมือนเดิมอ่ะ อ่าเราก็จะเป็นนักเวทเหมือนเดิมอะแต่ว่าเลเวลเราก็เพิ่มมายี่สิบแปด คือผมจะเป็น Rogue ก็ใส่มีดเข้าไป ชึบมันมีแบบวิธี ใส่เสื้อแบบเร็วๆอยู่นะเดี๋ยวนี้ออกก่อนก็แรกๆมันของไม่ได้เทพเท่าไหร่นะก็ผมก็ติ๊กตรงนี้ไปเลยฮะให้มัน recommend ชุดเกียร์เข้าไปเลยฮะ นี่ให้เป็น Rogue เป็น Rogue ตัวเล็กฮะนินจาจิ๋ว ผมจำไม่ได้แล้วว่า เปลี่ยนนินจามันเวลไหนวะลืมวะห้าสิบหรือเปล่าวะหรือว่าสามสิบ ลืมอะ ไม่ได้เล่นนาน คือไอไอชีพนินจาเนี่ยที่ผมชอบเพราะว่า มันเหมือน Invoker ใน .A ฮะใช้การผสม skill คล้ายๆกับ Invoker ใน .A ฮะ .A สอง หรือว่า .A เก่าอะ .A หนึ่ง ก็คล้ายๆกันนะไอ Invoker ใน .A เนี่ยมันจะมีลูกแก้วสามอันที่ผสมไปมาแล้วก็จะเป็น skill หนึ่ง skill ออกมาอย่างเงี้ยนะ นินจาก็เป็นอย่างนั้นนะคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะเป็น quest ของ Rogue ฮะเราเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนเลเวลมันสูงขึ้นนะจนเลเวลมันเท่ากับในเรื่องหลักที่ผมทำอยู่ ตอนนี้เรื่องเรื่องหลักผมผมต้องทำในเรื่องหลักให้มันได้ประมาณเลเวลยี่สิบฮะเพื่อจะ ไปทำ quest ฉี่โจโกโบฮะ สำคัญมากเลยเพราะว่าเกมนี้ map ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็กว้างด้วยฮะ อ๋อแล้วก็เกมนี้มันมี Hunting Log ด้วยนะ ผมชอบ Hunting Log มากเลยระบบนี้คือล่ามอนประจำ map ให้ครบอะ มันก็จะบอกว่าอยู่ช่วงไหนของเมือง อันนี้อยู่ลานอสซ่า middle อยู่กลางๆ middle ก็อยู่กลางๆ นี่ lower ก็อยู่ตรง แบบ lower โม บลบี้เบอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ทวีคูณขึ้นไป นี่อ่ะเอ้ย จากนักเวทมาเป็น Rogue ฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฮะ จ้า นี่นินจาจิ๋วเป็นไงล่ะ โอ้สาวสาวที่คิดถึงอะ level up เลยเฮ้ยมีท่าท่าท่าใหม่มา level up อ๋อเป็น buff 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 เพิ่มอะไรวะ Shadow Nullifying Damage อ่าตัวนี้เสร็จละ อีกตัวอยู่ไหนวะ ไปตามวงแดงฮะ นี่ขนาดมอนเลเวลต่ำๆนะ ตีป่ามังกรป่ะดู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  texture ป่า เฮ้ยลบ ไม่ตายว่ะ ตาย Easy เอา up เลย ตัว elite ดูดิ มอน elite ฮะ โอ้ตัวใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวผม ดูลายหนังลายอะไรโอ้โหทำแบบนี่ขนาดเกมเก่าแล้วนะเนี่ย ทำมาดีมากเลยฮะ ผมมาผมผมเข้ามาชมอย่างเดียวเพราะว่าผมชอบค่ายนี้นะเพราะว่าเขาทำเกมกราฟิกค่อนข้างดีฮะ อันนี้อันนี้คนเขาจะเป็นโลกเหมือนกัน คือเล่นเผ่าไหนก็เป็นอาชีพไหนก็ได้นะไม่จำกัดนะว่าคุณจะเป็นเผ่าไหน เฮ้ยน้องแกะ น้องแกะน้องแกะ เอาอัพ เฮ้ยท่าใหม่ เตะ เรียบร้อยได้ combo มา เดี๋ยวลองเตะมันได้ combo เตะมา ชื่อ quest เสร็จกลับเมืองก็มันจะมี warp สองแบบมัน teleport teleport ถ้าผมจำไม่ผิดคือ teleport มันเสียตังค์ด้วยแต่ว่า return เอ้ยผมไป return ที่เมืองนี่หว่าแต่ผมต้องไป save จุดเกิดที่เมืองนี้ก่อนนะเพราะว่าเพราะว่า return เนี่ยมันไม่เสียตังค์แต่ว่า teleport เสียตังค์ฮะแล้วก็ return มัน cooldown นาน save ก่อนนะ อ่า set home point ใช่โอเค ก็ warp คิตตัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมไปเก็บเวล เอ เก็บเวล Rogue ให้มันนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมมาเป็นนินจาเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีว่าผมจะได้ไปได้ถึงไหน ผมให้ดูรายละเอียดตัวละครของเราฮะเนี่ยจริงๆการสร้างตัวละครมัน custom ทรงผม custom อะไรได้มากมายฮะ คือใครชอบสร้างตัวละครเนี่ยผมบอกเลยอยู่หน้านั้นอาจจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะยาวๆคือ emotion เนี่ยผมจำได้ว่า quest บาง quest มันต้องแบบว่ากดทักทายก่อนฮะ เอ็น พี ซี ถึงจะคุยด้วยอะไรประมาณนี้ quest บาง quest สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ